สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอแนวทางสองตัวล่างนะครับแนวทางสองตัวล่างนะครับสรุปนะครับแนวทางสองตัวล่างผมจะใช้เลขดับนะครับเลขดับก็คือตัวเลขที่ไม่มามาตัดออกนะครับ ในส่วนของอาสูตรที่ใช้ร่วมกันก็จะเป็นเลขดับหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างและก็เลขดับล่างทุกหลักนะครับอันนี้เบื้องต้นในส่วนของคลิปนี้จะให้ดูในส่วนของเลขดับหลักสิบล่างก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับมานะครับ สถิติของ สิบล่างนะครับสิบล่างเป็นเลขดับนะครับก็สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ ดับอยู่นะครับผมดับอยู่ นะครับยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับสำหรับงวดวันที่สิบหกนะครับได้ตัวเด่นอะไรนะครับผมนะ ก็จะได้ตัวเด่นเลขหนึ่งนะครับผมเลขหนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง สาม เจ็ด แปดนะครับอันนี้คือตัวเด่นของ เอ่อเราคัดจากเลขดับตรงนี้นะครับได้เป็นตัวเด่นนะครับหนึ่ง สาม เจ็ด แปดอันนี้คือหลักสิบนะครับหลักสิบล่างนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนก่อนนะครับตัวเด่นนะครับผมนะ หนึ่ง สาม เจ็ดและแปด นะครับนะทีนี้มาดูในส่วนของหลัก หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างนะครับสำหรับสถิติตั้งต้นสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เลื่อนมาสำหรับในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับสถิติก็หลุดไปสองครั้งสองงวดซ้อนนะครับนะ ก็มาดูวันที่หนึ่งมีนาก็ดับอยู่นะครับเข้าไปที่เลขเจ็ดนะครับเข้าไปที่เลขเจ็ดมาดูเลขเด่นของเรานะครับเด่นเด่นของหนึ่งมีนานะมาดูย้อนหลังก่อนศูนย์ สอง เจ็ดนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ดตัวเด่นมีแค่สามตัวนะครับผมนะหลักหน่วยล่างนะครับ คัดจากเลขดับนะเหลือเลขศูนย์เลขสองและก็เลขเจ็ดนะครับเข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วยล่างนะครับสำหรับวันที่สิบหกมีนาเราได้เลขเด่นอะไรนะครับเราจะคัดจากเลขดับนะครับเราจะคัดจากเลขดับก็คือศูนย์ดับหนึ่งดับสาม สี่ ห้า เจ็ด สาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับหลักหน่วยล่างนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ดผมขออนุญาตนะครับผมใช้ผมขออนุญาตใช้เลขหกเป็นตัวกันนะครับสาม สี่ ห้า เจ็ดนะครับนะอันนี้คือเลขเด่นนะเลขเด่นนะ หลักหน่วยนะครับสาม สี่ เอ่อสาม สี่ ห้า และ เจ็ดผมขอ ใช้เลขหกเป็นตัวกันนะครับใช้เลขหกเป็นตัวกันขออนุญาตใช้เลข วงกลมแบบนี้นะ ตามด้วยวงเล็บนะครับงงหรือเปล่านะครับ <laughs> ผมใช้เลขหกเป็นตัวกันนะครับเป็นเป็นตัวกัน อ่าโอเค ทีนี้เราจะดูในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักเอามาพิจารณาด้วยนะครับ สถิตินะครับก็ประมาณหกสิบเก้างวดย้อนหลังนะครับสถิติก็คือวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่ หนึ่งมีนาปีหกห้านะครับผมนะมีด้วยกันยี่สิบแปดสูตรนะครับมีด้วยกันยี่สิบแปดสูตรตัวที่เด่น นะครับก็ หกสิบเก้างวดหลุดห้าครั้งหกสิบเก้างวดหลุดห้าครั้ง หกสิบเก้างวดหลุดสี่ครั้งหกสิบเก้างวดหลุดสี่ครั้งหกสิบเก้างวดหลุดสี่ครั้งหกสิบเก้างวดหลุดแปดเอ้ยหลุดหนึ่งครั้งหกสิบเก้างวดหลุดหนึ่ง หกสิบเก้างวดหลุดสองแล้วก็หกสิบเก้างวดหลุด ศูนย์ก็คือยังไม่หลุดนะครับ ก็จะมีเลขดับนะครับจริงๆผม ขอใช้เลขหกเป็นตัวกันเพราะว่าเลขหกในจำนวนยี่สิบแปดสูตรมีแค่ตัวเดียวผมขอใช้ตัวเลขหกเป็นตัวกันก็คือกันให้เป็นเด่นนะครับนะกันให้เป็นเด่นศูนย์นะครับมาดูดีๆนะครับศูนย์ ศูนย์ดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมตัดเลขศูนย์ออกเลยนะครับนะล่างนะครับผมตัดเลขศูนย์ออกเลยนะ ไม่ว่าจะหลักสิบหลักหน่วยนะครับมาดูเลขหนึ่งต่อนะครับหนึ่งดับหนึ่งดับสองตัวและสามตัวและ สี่ตัวและนะครับสี่ตัวนะตาลายไหมนะขออภัยด้วยนะครับผมนะสี่ตัวและก็เลขสองนะครับมีแค่ตัวเดียว นะครับ จะอยู่หรือเปล่า จะอยู่หรือเปล่า นะครับ เนี่ยตัวนี้ครับมีเลขสองตัวเดียวจะอยู่หรือเปล่านะครับผมนะ นะครับจะอยู่หรือเปล่าเอ่อ มาดูครับ มาดูหลักหน่วยล่างก็มี มีดับหลายสูตรนะครับได้เลขสอง หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคิดว่าน่าจะอยู่นะ สี่ตัวหลักหน่วยล่างอันนี้ก็ หนึ่ง สอง คิดว่าน่าจะอยู่นะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับเลขดับล่างทุกหลัก นะครับมันมีแค่ตัวเดียวนะครับมันมีแค่ตัวเดียว เอ่อวัดดวงผมขออนุญาตตัดได้ไหมตัดเลยแล้วกันนะครับตัดเลยแล้วกัน นะ ตัดเลยแล้วกันโอเค เลขสามก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ เลขสามมีสี่ตัวนะครับผมนะเลขสามดับดับสามนะครับผมนะดับสาม หนึ่งตัวสองตัวนะครับผมนะ สามตัวสี่ตัวนะครับนะผมขออนุญาตเลื่อนสไลด์แบบว่าอาจจะทำให้ตาลายนะครับปวดตานะครับขออภัยด้วยนะครับก็จะเหลือเลข สี่ก็ดับนะครับสี่มีสองตัวนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสูตรที่ ดับแข็งๆนะครับนะสี่ ก็เหลือเลขห้านะครับเลขห้าก็จะมี สองตัวด้วยกันนะครับสองตัวด้วยกันก็มีภาษีเป็นไปได้ที่จะไม่หลุดนะครับ จะกลายเป็นเด่นนะครับเออจะกลายเป็นเด่นขออภัยพูดผิดนะครับก็เหลือเลขห้ากับเลขเจ็ดส่วนเลขแปดให้ตัดไปเลยนะครับผมนะจริงๆแล้วผม เอาเอาจริงๆนะครับผมนะ ผมจับคู่แบบว่า ถ้าดูจากเลขดับล่างทุกหลักนะ ง่ายๆครับผม ตัวนี้ครับผมเจ็ด เจ็ด เจ็ดห้าครับผมนะ เจ็ดหก สองตัวผมให้เบิ้ลอีกตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ สามตัว ไม่ชอบ ไม่ชอบที่ผมจับให้นะครับเดี๋ยวผมจะจับทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจับทั้งหมดเลยอ่าโอเคถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้นะครับผมให้เน้นไปที่เลขเจ็ดหลักสิบและกันนะครับเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดแต่ที่ชอบส่วนตัวผมชอบเจ็ด หกนะครับผมนะผมกลัวเลขหกมันหลุดเนี่ยตัวเนี้ยจริงๆแล้วเด่นที่สุดก็จะเป็นเจ็ด ห้า เจ็ด หกเดี๋ยวผมจะจับคู่ทั้งหมดให้นะครับจับคู่ทั้งหมดให้นะก็จะเป็นหนึ่ง สาม ขอเขียน สีแดงแล้วกันหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดอ่าตัวรองนะครับผมนะตัวรองนะหนึ่ง หก อ่า และก็สามนะครับผมนะ สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม เจ็ดตัวรองครับตัวกันตัวกันก็จะเป็นสาม หกโอเค ทีนี้มาดูเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดตัวกันครับตัวรองจะเป็นเจ็ด หก แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด แปด หกอันนี้ตัวรองนะครับแถวแถวกัน แถวนี้แถวกันนะครับแต่ก็เขียนให้อยู่ ในกรอบ ให้ครบนะครับ อันนี้ที่ผมคัดให้นะครับผมตีกรอบนะ ที่ผมคัดให้นะครับผมนะ ผมตีกรอบให้นะครับ อาจจะ อาจจะไม่ชัดเจนก็ได้ นะครับอาจจะไม่ชัดเจนโอเค อันนี้ที่ผมจับให้เดี๋ยวผมขอ ขอวงกลมจากตรงนี้ด้วยนะ ที่ผมจับให้นะก็คือตัวนี้ ที่ผมจับให้นะครับ ที่ผมจับให้นะแต่ถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้นะครับผมนะเอาในกรอบนี้เลยนะครับผมเอาในกรอบนี้เลยนะ ในกรอบนี้เลยนะ นะครับนี่ นะครับ สามตัวครับที่ผมให้เน้นนะครับแต่จริงๆแล้วนะ จริงๆแล้วนะครับผมชอบตัวเจ็ดหกนะครับเจ็ดหก นะครับเจ็ดหกนะผมชอบล่างนะครับเจ็ดหก เอาจริงนะครับผมนะถ้าคำนวณจริงๆแล้ว ผมไม่ได้ให้ดูสูตรนะครับที่คำนวณไว้เดี๋ยวผม หาก่อน จริงๆมัน ผมกลัวเลขหกมันหลุดนะครับผมก็เลยให้เน้นไปที่จริงๆมันดับล่างทุกหลักแหละแต่ ผมกลัวมันหลุดนะครับแต่ก็ให้เน้นไปที่สามตัวเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดนะครับล่างนะครับเจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดอันนี้ที่ผมจับให้แต่ถ้าไม่ชอบให้ดูในกรอบเลยนะครับนะให้ดูในกรอบเลย นะ ถ้าเอา เลขดับล่างทุกหลังมาตัดก็คือตัดเลยนี่ครับสามก็ตัดสาม สี่ก็ตัดนะครับสี่ก็ตัดนะหนึ่งก็ตัดเนี่ยตัดหมดเลยเนี่ย แต่ผมไม่ตัดให้ดูนะไม่ตัดให้ดูนะครับจริงๆก็ตัดหมดเลยนะครับเด่นจริงๆเจ็ด ห้า เพราะว่า หรือว่าจะออก หรือว่าจะเป็นเจ็ด สองนะครับหรือว่าจะเป็นเจ็ด สองก็ก็ ก็ลองดูนะครับหรือว่าจะเป็นเจ็ด สองเขียนข้างนอกแล้วกัน <laughs> นะครับเนี่ย อันนี้ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับนะเป็นแค่แนวทางนะ นะครับแนวทางสองตัวล่างนะครับผมนะก็ ไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็สนับสนุนกันไปนะครับในส่วนของคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับนะมีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ